เมียฝรั่งน้ำตาตก ผัวหลอกแล้วหลอกอีกดีใจคิดจะได้ว่าจะได้กลับไทยไปหาลูกหาแม่ สวัสดีค่ะ พี่น้องขาสวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพูดถึงความรู้สึกนะคะ โดนผัวฝรั่งหลอกน้ำตาตกเนาะจากโควิดมานะคะ ก่อนโควิดนี่สี่ปีเข้าที่ห้านะคะ ปีนี้บอกว่าจะซื้อตั๋วให้จะไป อืมนี่เหรอพี่เขาบอกนี่ละคนไม่มีเงินอ่าเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่ในกระเป๋ามันต้องง้อเขา เออมันต้องง้อเขามันจะเป็นอิสระได้อย่างกับที่เรามีเงินเต็มกระเป๋าได้ยังไงนะวอนผัวขอผัวเนาะอืมจากที่นัดลูกนัดพ่อนัดแม่ไว้เออตอนไหนก็ได้ขอให้เป็นปีนี้นะคะเลื่อนแล้วเลื่อนอื่นตั้งแต่ปีใหม่ยันสงกรานต์อืมแต่ปัจจุบันนี้พูดเหมือนปัดว่า ตั๋วมันแพง คือบ่ต้องไปแล้วเนาะปีนี้ว่าซันโอ้ยหัวใจสลาย ความหมายลอกแล้วลอกอีกว่าซันความรู้สึกเมียฝรั่งวันนี้ก็เป็นคอมเมนต์เนาะหลังบ้านนะคะเป็นความรู้สึกที่อยากบอกทุกๆคนนะคะแต่งงานอยู่มาเป็นสิบปีเนาะอ่าลูกเต้าก็เริ่มโตพอเริ่มไม่สบายแกก็ทำงานน้อยลง ทำงานน้อยลงเงินเก็บส่วนตัวก็ไม่ได้มีอะไรนะคะก็ใช้ไปกับลูกไปบ้างส่งบ้านไปบ้างเนาะ อืมในความรู้สึกก็เสาหลักก็คือผัว แล้วทีเนี้ยติดโควิดมานะคะก่อนโควิดก็ไม่ได้ไปปีนี้ก็คือปีที่ห้า เนาะแล้วผัวก็บอกเออปีนี้เดี๋ยวจะไปเดี๋ยวโครงการกันดูตั๋วเดี๋ยวดูตั๋วดูตั๋วดูตั๋วตั๋วมันไม่มีคำว่าลดได้ต่อไปนี้น้ำมันก็แพงแพงนะพี่น้องเอ้ยเบิ่งบรรยากาศทางนอกวะ แกก็ร้องไห้เนาะเสียใจความอยากเห็นหน้าลูกหน้าเต้าที่อยู่ทางเมืองไทย อืมก็อยากมาระบายกับยายจ๋า คนเราเนี่ยอาศัยเงินในกระเป๋าคนอื่นมันอย่างนี้แหละนี่ล่ะ นะฮะ เออของเราไม่มีเต็มที่ถ้าเรามีเต็มที่เราไม่จำเป็นต้องง้อต้องนั่นเขาอ่าถามว่าพี่มีไหมซื้อตั๋วหมดแล้วก็จะเอาเงินไหนไปใช้ที่นู่นเนาะ อืมก็หวังว่าให้ผัวซื้อตั๋วให้เราก็สำรองของเรานะฮะแล้วก็ขอสักนิดสักหน่อยแต่สุดท้ายก็แค่ค่าตั๋วก็ยังบ่ให้พี่น้องเอ๋ยนะฮะแต่เขาไม่ได้บอกว่าเขาไม่ให้นะคะ เขาบอกแค่ว่าราคามันแพงรอก่อนถ่าก่อนถ่าก่อนถ่าก่อน ชีวิตละเศร้ามึงจะหลอกกูไปอีกสักกี่ปี ว่าซันอืมสุขภาพร่างกายก็ไม่ค่อยดี อยากงานทำงานเต็มเวลาก็ไม่ได้ว่างั้น หรือว่าพี่จะลุกขึ้นมาสู้ทำงานเพิ่ม เติมเวลานะไม่งั้นละปีหน้าสมมติว่ารอให้เขาซื้อตั๋วให้หรือว่ารอขอเงินเขาที่มันคือสิ่งยากแท้มันตั๋วแล้วตั๋วอีกนะโควิดนะมันเป็นข้ออ้างโอเคเข้าใจนะฮะอันนี้โควิดก็หมดไปแล้วเนาะ ก็ยังบ่ยอมซื้อตั๋วให้นะคะความเสียอกเสียใจ เนาะมานั่งระบาย ฟังเอาเด้อพี่น้องว่าซั่นการพึ่งด้วยขาคนอื่นน่ะถึงแม้จะอยู่กันมานานเป็นสิบปี กะเถอะหน้ามันบ่ได้ดังใจกับมีเงินอยู่ในกระเป๋าดอกว่าซั่น อืมสรุปแล้วน่ะเฮ็ดงานเองเก็บเองมีเงินเอง ดีกว่านะคะดีที่สุดกับการที่จะอยู่ ชีวิตในต่างแดนเพราะเราจริงๆแล้วเราบ่มีแค่ตัวเรานะคะและครอบครัวที่นี่เนาะเรายังมีครอบครัวทางเมืองไทย ยังมีพ่อมีแม่ยังมีลูกอีกคนหนึ่งก็ยากไปหาเขาว่าซั่นอืม เนาะ ฟังเอาเด้อพี่น้อง เนาะ การที่เราบ่ได้ไปห้าปีอืม การที่เราบ่ได้ไปห้าปีงานเราก็ทำบ่ได้เต็ม การพูดคุยเออผัวเมียเนาะอืมเว้าแล้วอันไหนผัดได้ก็ผัดไปว่าซั่นต่อไปนี้พี่จะสู้แล้วจ้ะเอ้ยขอทำงานดีกว่าทำงานให้เต็มที่เลยสิบ่ปากบ่ขอสิไปซื้อตั๋วเองอืมว่าซั่นปกติการซื้อตั๋วไปเมืองไทยหรืออะไรก็ตามก็เป็นสามีทำให้เนาะพี่ก็บ่เก่ง อันอย่างก็เป็นภาระของเขาต่อไปนี้พี่จะก้าวพี่จะเดินว่าซั่น <laughs> เนาะฟังเด้อความทุกข์ใจในอิสระ ชีวิตอืมถ้าผัวบ่เข้าใจนะคะหรือเหตุผลอันใดในครอบครัวเนาะก็มองอยู่จริงๆแล้วสะพี่เขาก็บอกว่าที่บ้านมันก็โอเคนะอืมมันไม่ได้มีปัญหาหรอกแต่แกหลอกแกไม่อยากไปเมืองไทย คนแก่แล้วเนาะผัวเฒ่านะคะแกก็ไม่ค่อยดีก็เดินหาหมอที่นี่อืมแต่ที่ไปเนี่ยทีแรกแกบอกว่าจะไปด้วยทีละถัดมาแกบอกจะซื้อตั๋วให้ให้ไปเอง พอถัดมาสรุปสุดท้าย แกกะว่าตั๋วแพงเลื่อนจนเลื่อนเลื่อนจนเลื่อนนี่บอกว่าเลื่อนไปอีกโอ้ยตัดใจละจ้าเอ้ยว่าซั่น อืมพี่หางานเพิ่มอืมปีหน้าเว้ากันใหม่ถามว่าเสียใจบ่เสียใจหลายอืมแต่ว่าสิให้เลิกกันบ่มันก็บ่แม่นในถึงกับที่ว่ามาต้องเลิกกันว่าซั่น ชีวิตนะอืม เนาะดูแลปฏิบัตินะคะทำงานบ้านแล้วก็ดูทำงานตัวเองนะคะความคิดฮอดแม่เนาะคิดฮอดอ่าลูกอีกคนก็ มันทำให้หัวใจเศร้าหมอง อืมตัวกันไปปีๆว่าซั่น <laughs> นางห้องให้หน้าหน้าหน้าต่าง อืม แล้วก็โวยวายนะรอบนี้เธอบ่ต้องมาหลอกสบ่ให้ไปสันกับบ่ให้ไปต่อไปนี้สันจะเก็บสันนี่บ่ช่วยเธอจ่ายที่นี่เลย เออเพื่อสิได้เก็บเงินไปเมืองไทยสันสิบ่ได้ต้องขอเธอมันไม่ใช่อย่างนั้นเธออย่ามางี่เง่าว่าซั่นผัวก็ได้ พอเมียขึ้นผัวก็ขึ้นเนาะเธออย่ามางี่เง่าตั๋วแพงเธอให้คิดดูสิอันนี้อ่าเงินทองไม่มีฉันนะซื้อตั๋วไปแล้วแล้วเงินตรงไหนจะมาให้เธอเงินเธอก็ใช่ว่าจะมีติดมือว่าซานสรุปว่าย้านตังเบิดฝรั่ง ยายจ๋าว่านะ อืมสรุปว่าอืมย้านเงินหมดหรือกลัวจะให้เงินเพิ่มเติมกับเมียนะฮะโอ้ยบอกเลยว่าพี่ฮ้องไห้คักฮ้องไห้แน่ว่าผัวตัว อืมนะนางเฝ้าละมองหน้าต่าง อืมฝากถึงทุกๆคนว่าการที่หายใจด้วยจมูกคนอื่นนี่แหละพี่น้องเอ๋ยนะถ้าเราทำเต็มที่ เซฟเต็มที่เนาะ เก็บนะคะอย่าลืมว่าคนไกลบ้านเนี่ยข้อสำคัญเลยกินฮอตบ้านเราต้องมีเงินค่าตั๋วมีเงินค่าตั๋วต้องมีเงินใช้จ่ายนะคะ อืมเซฟปีปีหนึ่งถ้าผัวบ่ชวนซอยเนี่ยคนทำงานน้อยอย่างพี่เนี่ยสิไปได้สังใดแถมทำงานน้อยก็ยังต้องส่งให้แม่นิดๆน้อยๆพอได้ใช้สอยรายเดือนนำให้ลูกนำเออมันก็สิให้มีกิจจังใดอยู่นี่กินยากพี่ก็ซื้อเองแดอืมบ่ขอแดนะคะถามว่ามีติดโตนะมันน้อยมาก น้อยมากนะคะบ่มีความสามารถที่จะซื้อตั๋วไปเองหรือว่าหาเงินไปใช้เองสำหรับปีนี้เขาก็หวังหวังขอผัวไว้เว้าผัวไว้ห้าปีแล้วอืมอืมเพิ่นก็สัญญาว่าปีนี้สิเบิ่งให้คักให้แน่มันก็หมดโควิดมาแล้วสุดท้ายมาลำมาลอย นั่งฮ้องไห้กึกกึกความยากกลับบ้านพี่น้องเอ้ยว่าสันอืม ขอบคุณหลายๆเด้อไอ้จ่าเอ้ยที่ให้พี่มาคุยนำว่าสัน เนาะฟังเอา แล้วก็ฝากเป็นอุทาหรณ์ให้สาวๆนะเงินอยู่ในกระเป๋าเจ้าของมีเฮ็ดหยังก็อิสระมีเงินพอดีใช้จ่ายไปไหนมาไหนก็บ่ได้ต้องมาทุกข์ใจมานั่งรอขอเงินเขานะในส่วนที่มันบ่พอนะฮะกลับบ้านยังน้อยนี่ก็เป็นต้องแสนสองแสนค่าตั๋วแยกไปแล้วบ่ละอืมสิไปหง่อยๆเหงาๆค่ารถค่าลาบ่ได้กินได้ยากอยู่กับลูกกับเต้าสิไปสั่งได้มันกลับบ่ได้อีหลีเด้ถ้าบ่มีเงินเป็นแสนสองแสนเนี่ยว่าซั่นเพิ่นก็ได้เนาะอันนี้ค่อยว่าหังซั่นน่ะบ่ได้โดยเด็ดขาดถ้ายายจ๋ากลับบ้านโดยที่บ่ได้อะไรเลยแค่เที่ยวกับครอบครัวพี่เอ้ย ยังต่ำนะสองแสนสามแสนนี้บ่มีอะไรเลยแค่เที่ยวกับกิน <laughs> กับครอบครัวว่ะอืมพาพี่น้องเที่ยวกินยากว่าซั่นเนาะอันนี้คือคำว่าของยายจ๋าสิกลับไปหนึ่งแสนโอ้ยไปแต่อดแต่ยากอืมหันทางใดก็บ่ได้เศร้า ยายจ๋าก็บ่ไปคือกันพี่อดเอาปีหน้าเอาไหมว่า ก็ต้องเป็นทางสั้นละหนูเอ้ยงั้น อืมเจ็บจุกสังใดก็ต้องทนละนะต้องลุกขึ้นเก็บใหม่ <laughs> ไปแล้วจ้าพี่น้องขาคลิปนี้ก็มาบอกความรู้สึกพี่เขาฝากมานั่งฮ้องไห้ผัวหลอก เนาะ ผัวหลอกแล้วหลอกอีกก็บ่ได้ไปเมืองไทยปีนี้จ้า